วันนี้มาดูคนเกิดราศีเมษนะครับ ก็จะมีคำทำนายออกมาว่าในช่วง 7 วันจากนี้ คือ คุณก็จะมีปัญหาทุกข์ใจเป็นห่วงแบบเป็นห่วงคนในครอบครัวครับ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าคุณเป็นเสาหลักของบ้านเป็นคนทำมาหากินอยู่คนเดียวหารายได้เข้าบ้าน ต้องดูแล ทุกคนในครอบครัวนะครับ แต่ว่า คุณจะทำได้นะครับแล้วก็คุณจะมีเงินเข้ามาแล้วก็ งานเข้ามาแล้วก็มีรายได้เข้ามาที่แบบ สามารถจุนเจือครอบครัวได้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนได้ วันนี้พาน้องเต่ามาเล่นด้วยครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายเลิกคุณก็จะเลิกคิดมากเลิกกังวลแล้วก็ทุกอย่าง ที่คุณหวังไว้จะมาสำเร็จนะครับแล้วก็คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ก็ขอให้คุณราศีเมษผ่านไปได้ด้วยดีครับขอบคุณครับ